ตรงนี้คือสิ่งสำคัญครับในเรื่องของ หลักสูตร MBA หรือหลักสูตรการบริหารธุรกิจนั้นจะทำอย่างไรที่จะเชื่อมต่อความ strength หรือจุดแข็งของความเป็นมนุษย์กับจุดแข็งของความเป็น machine เข้าด้วยกันนะครับอย่างเช่นในเรื่องของมนุษย์เราเนี่ยเราจะเก่งเรื่องของ divergent thinking นะครับมองอะไรที่มันออกมาเป็น alternative ต่างๆแต่ machine เนี่ยจะเก่งในเรื่องของ convergent thinking ในเรื่องของการที่ทุกอย่างรวบออกมากลายเป็นเรื่องเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่ machine จะเก่งเรื่อง logic ขณะที่เราเก่งเรื่องของ creativity อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นจะมีความเปลี่ยนมันจะทำยังไงโจทย์ของการเป็นผู้บริหารของเราคือจะทำยังไงที่จะทำให้สองสิ่งนี้นั้นสามารถทำงานร่วมกันในลักษณะที่จะเกิด synergistic effect นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือประเด็นสำคัญหลายๆประเด็นที่พวกเราจำเป็นจะต้องเริ่มคุ้นชินกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในนามของ collaborative intelligence คือ intelligence ของ human intelligence กับเรื่องของ artificial intelligence จะเสริมกันนะครับในทิศทางที่ก่อให้เกิด collaborative intelligence ได้อย่างไรนี่คือโจทย์ของผู้บริหารอย่างพวกเรานี่คือโจทย์ของMBA ที่จะต้องไปพัฒนาหลักสูตรเพื่อจะตอบโจทย์ในส่วนนี้นะครับ